สวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินจ้า มามามาเมื่อนี้เฮามากินแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้แกงใหม่ๆฮ้อนๆนัวๆเลยจ้า จากบ่ได้พ้อกันโดนเนาะจ้า บ่ได้ลงคลิปไปมาแลดแตแต่มาพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้ได้ลงคลิป มามามากินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้นัวๆข้าวเหนียว อันนี้ ตำบักหุ่งตำมือบ้านจ้ะ มามาพี่น้องมามาจวดนำกันอุ้ยนัวคักแซ่บบ่ต้องบอกผู้ใดจ้ะ ซดเข้าไป อืม บักบวบฝรั่งจ้ะ บักบวบหอมมันแพงเขาก็กินบักบวบอันนี้ละจ้ะ อืม อืม นัวคักพี่น้อง เข้ากันดีปานยัง ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ มาเด้อมาเด้อกินข้าว อืม ลูกโดด แกงไว้แต่กินเที่ยวรุ่นน้ำจ้ะ กินบ่หมดแช่ตู้เย็นไว้ ยามอยากกินเท่ากับมาอุ่นกินจ้ะ อืม หอม ผักกะแยงกับผักอีตู มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดรับชมแล้วก็หามาคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินนำเด้อจ้ะ มามาจ้ะ นัวข้าวเบียร์พี่น้องอืม เสียดายบ่ได้บองแก้ว ฮ้อน บอกได้คำเดียวเลยพี่น้อง ปลายเผา ฮ้อนคักเปิดพัดลมบ่ได้ เสียงมันเข้าจ้ะ ตำบักหุ่งพี่น้อง อากาศร้อนๆกินแกงร้อนๆ โอ้ สุดๆ หอมผักขะแยง คำใหญ่ๆตาสวดๆพี่น้อง หมดอยู่เท่านั้น อุ้ยฮ้อน เหงื่อท่วมหลังหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นัวคักบางสีน้ำอรสโอ้ย จำนำนัวๆ อ้วนเอาอ้วนเอาพี่น้องเอ้ย <coughs> กินจนที่กิ่งได้แล้ว กินหอดบาท กินหอดอีย่าย อยากกินแกงหน่อไม้แกงเห็ดแกงผักขี้เหล็กอีย่าย <laughs> เฮ็ดคลิปทั้งเทียกับทอพี่น้องบ่มีผู้ใดเบิ่ง แล้วเราก็อยากเฮ็ดเนาะ ฝ่ายคิดว่าเป็น <coughs> เอาไว้เฮ็ดเป็น งานอดิเรกไปจ้ะ ด้วยวันเจ้าของมีงานประจำ อยากลงก็ค่อยลงเนาะ เฮ็ดเจ้าของจะบ่ได้ต้องเครียดมากเลย แซ่บ ตำบักหุ่งเมื่อวานนี่ แฝวใส่ตู้เย็นไว้จานบ่เซ็งจ้ะ แซ่บคือเก่าคือเฮาตำใหม่ๆ อืม เผ็ดๆนัวๆ บักหุ่งก็บ่มีวี่แววว่าสิลดเลยพี่น้องมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แพงคักเกิน แซ่บๆพี่น้อง ขอบคุณสุผู้สุคนเลยจ้ะ ที่เขามารับชมเขามาติดตาม เขามากดคอมเมนต์ให้ ขอบคุณทุกคนที่ มีมิตรไมตรีต่อกันจ้ะ สู้ต่อไปดันต่อไปเนาะผู้ใดใจฮักผู้ใดอยากเฮ็ด ก็เฮ็ดไปจ้ะ YouTube เฮ็ดให้เฮามีรายได้อีหลีจ้ะ สำหรับช่องผู้ใดดังๆก็ดีใจนำ สำหรับผู้ใดบ่ทันได้ อันนี้ก็ พยายามอัพเจ้าของขึ้นจ้ะเฮ็ดไป ด้วยความมักเนาะอย่าไปซีเรียสเฮ็ดไปเพราะความมักเจ้าของซื่อๆนี่ก็ มีเวลาค่อยสิได้ลงจ้ะช่วงช่วงนี้ ก็ โควิดเนาะมันบ่ทันได้ไปแฟนก็หยุดงานบ่เป็นเวลาเจ้าของก็ก็ต้องได้ไปนำเขาเขาสิพาไปไสจ้ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้กันเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องอันนี้สิเอาใส่ตู้เย็นไว้แต่กินอีกจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสุขุสุขคนนะจ้ะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินนำแม่เด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ ฝ่ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย